สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธแล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมมาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหมและจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงปักษ์แรกนี้บ้างนะคะ และในช่วงท้ายของคลิปนะคะ มาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงทั้งหมด 3 หัวข้อ มารอดูว่าจะต้องเสริมดวงเกี่ยวกับด้านใดบ้างอ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธ การงานของผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงปักษ์แรกนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูเรื่องการงาน การงานของผู้ที่เกิดวันพุธ ผู้ที่เกิดวันพุธในที่นี้เขาบอกว่า การงานของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรจะได้รับความร่วมมือดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สิ่งที่สำคัญคืออย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าใจเร็วด่วนได้ แต่ในที่นี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขามองว่าคุณเป็นคนมีไฟอ่ะ คุณเป็นคนขยันนะ คุณเป็นคนกระตือรือร้นน่ะ ผู้ใหญ่ถึงช่วยเหลือสนับสนุนคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำเนี่ย หรือใครที่ ผู้ที่เกิดวันพุธใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่หรือกำลังไปสมัครงาน หรือมีโปรเจกต์ไปนำเสนอ บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะได้รับการเซ็นสัญญานะคะ หรือใครไปสมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้งาน เพราะจะถูกเรียกไปเซ็นสัญญาแล้วนะคะ ทีนี้มาดูว่าเขาบอกว่า ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ลูกค้าจะเข้ามาอย่างมากมาย จากการที่เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ขยันกระตือรือร้นให้เขาเห็นอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณเป็นคนที่ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ หรือคุณเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะหน้าใหญ่ใจโตเลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน ดังนั้นสิ่งที่ซ่อนอยู่ มันเป็นการที่ว่า สองจิตสองใจนะคะ ว่าจะเอายังไงดี คุณอาจจะมีโปรเจกต์มากกว่าหนึ่งอย่าง ดังนั้นใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณอาจมีโปรเจกต์มากกว่าหนึ่งอย่าง เลือกไม่ถูกว่าจะทำอันไหนดี มันมาถึงตรงทางแยกละทำไม่รู้จะเอาอะไรดี เขาบอกว่าเอาสิ่งที่ถนัดที่สุดทำไปก่อน แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ เขาก็บอกว่าจากการมีไฟของคุณทำให้คนมองเห็นความรู้ความสามารถของคุณ อาจจะมีบริษัทอื่นมาเสนอผลประโยชน์ที่ดีกว่า หรืออาจที่จะชักจูงคุณไปแล้วทำให้คุณลังเลสองจิตสองใจว่าจะอยู่ที่นี่ต่อหรือจะไปที่อื่นดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีเกณฑ์ว่าถ้าคุณไปที่อื่นคุณก็ได้รับการเซ็นสัญญา ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะไปที่อื่น คุณก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ในเกณฑ์ในการตัดสินใจของคุณ มันยังต้องดูองค์ประกอบอื่น เพราะมันยังมีวัน มันยังมีเดือนเกิดปีเกิดลัคนานะคะ ราศีต่างๆ มันต้องเอามารวบรวมดูกัน เพราะจะตอบแค่เฉพาะวันเกิดอย่างเดียวมันไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูว่าการเงินล่ะ การเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ขออภัยกับวันพุธนะคะ จะเป็นอย่างไร การเงินได้กล้องถ่ายรูป เขาบอกว่าการเงินเนี่ยในช่วงของปักแรกเนี่ยอาจจะต้องขุดเอาเงินเก่าออกมาใช้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ขุดเอาเงินเก่าออกมาใช้รายได้ที่ผ่านมายังมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นัก รายได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ต่อไปอนาคตข้างหน้าก็อาจที่จะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่ก็ได้รับความร่วมมือดีนะ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะคะ เขาบอกว่าหมั่นขยันหมั่นกระตือรือร้นเข้าไว้ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ ก็รายได้จะได้ตรงตามเป้าหมาย อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้เราทดลองทำเพื่อก่อให้เกิดรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็เป็นการทดลองทำที่แบบชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงนี้มันเป็นการเงินที่ยังไม่มั่นคงนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ทีนี้มาดูว่า ความรักสำหรับคนโสดกันบ้าง ความรักสำหรับคนโสด คนโสดในที่นี้ ถ้าถามถึงว่าคนโสดก็คงยังต้องอยู่โสดต่อไปก่อนนะคะ ถ้ามันขึ้นรูปนี้ก็คือคนที่เข้ามาในที่นี้ไม่ได้เข้ามาเพราะรักเรา เข้ามาเพราะต้องการความช่วยเหลือจากตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมาดามมองว่าถ้าโสดอยู่โสดต่อไปก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจใคร เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรคุณนะ แต่ถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือเขาจึงเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดต้องระมัดระวัง เข้ามาแบบไหนเข้ามาแบบชนิดที่เรียกว่าป่วยหนักมาเลย ต้องการความช่วยเหลือจากเรานะคะ ถามว่ารักเราไหม เขาเห็นคุณค่าของเราอยู่นะ เขามองว่าเรามีค่าสำหรับเขา มีค่าสำหรับเขาตรงไหน เขาจะเข้ามาทำตัวว่าน่ารักนะคะ น่ารักทำให้คุณรู้สึกว่ารักและหลงไหลเขา มองเห็นคุณค่าในตัวเขา แต่เขาต้องการที่เขาถังแตกเข้ามาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกก่อนเลยนะสำหรับคนโสด อย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจกับใคร เพราะว่าเข้ามาไม่ได้รักจริงนะ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ในตัวคุณเท่านั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ทีนี้มาดูว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะ คนที่มีครอบครัวแล้วในที่นี้ช่วงนี้ความรักของคุณเนี่ยถือว่าเดินมาในทางที่ราบรื่นนะคะ มีอะไรเปิดใจพูดคุยกันไม่ว่าจะมีความลับอะไรก็ไม่มีความลับต่อกันละ เคยมีความลับต่อกันก็เรียกว่าเปิดเผย คุยกันหมดบอกกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้เคลียร์ใจกันละช่วยกันแก้ไขนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่เราศึกษากันมาสักพักหนึ่งจนรู้แก่นแท้ของคนที่เรารักแล้วละว่าเขาสามารถที่จะทำไมดูแล support จิตใจเราได้นะคะในช่วงที่ผ่านๆมาเราอาจจะเป็นการที่เรียกว่าคิดเองคนเดียวคิดเองเออเองคนเดียวแต่ตอนนี้มันเปิดใจแล้วดังนั้นนะคนรักของคุณนะคะคู่ครองของคุณเขาก็ยังวนเวียนดูแลเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเต็มที่กับคุณนะ เขาเต็มที่กับคุณไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรปรึกษาคู่ครองของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธว่าจะเป็นอย่างไร ผู้ที่เกิดวันพุธสุขภาพเขาบอกว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่ให้ไปบนบานศาลกล่าวไหว้ขอพรจะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมันมีเกณฑ์ของการที่จะหายเจ็บหายไข้เกิดขึ้นได้หรืออาจใครอาจที่จะ เจ็บป่วยอยู่ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นโรคที่มันต้องมูเท่านั้นถึงจะหายหมออาจจะหาสาเหตุไม่เจอนะคะอาจที่จะต้อง ใครที่ให้ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่มีเกณฑ์ของการผ่าตัดชิ้นเนื้อทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องให้ระมัดระวังแล้วมันไม่เป็นการที่ว่าผ่าตัดครั้งเดียวนะมันอาจจะเป็นการผ่าตัดแล้วต้องย้อนกลับมาผ่าตัดอีกนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในตรงนี้ด้วย ค่ะเอาละทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ โชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเขาบอกว่าเลขคู่เลขเบิ้ลเลขหามนะคะเลขคู่เลขเบิ้ลเลขหามเลขที่ถูกอกถูกใจที่เคยเล่นเนี่ยมันจะวนเวียนกลับมาแต่อย่าซื้อเองคนเดียวนะไปหุ้นกับเพื่อนนะคะ ไปหุ้นกับเพื่อนเพื่อนต้องมีส่วนแบ่งหุ้นแค่เพียงเล็กๆน้อยๆนะเขาบอกว่าคุณไม่ได้มีโชคลาภเยอะมีแค่เล็กน้อยมูเตลูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณจะได้นะคะเลขเก่าที่เคยทิ้งไปแล้วมันจะวนเวียนกลับมาเพราะฉะนั้นมูเตลูเข้าไว้จะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะทีนี้มาดามจะให้ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะว่า มีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรบ้างเราจะมาดามจะให้ทั้งหมด3หัวข้อ คุณจะเลือกทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้หรือจะทำทั้ง3หัวข้อเลยก็ได้นะคะ ค่ะหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรกที่มาดามให้คือถวายสังฆทานหนังสือสวดมนต์ ถวายสังฆทานหนังสือสวดมนต์ในวันพุธปีนี้อธิบดีถึงวันที่15เมษายนปีพุทธศักราช2566เพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงวันพุธปีนี้อธิบดีทำอะไรหรือว่าเราถวายหนังสือสวดมนต์17เล่มนะมาดามมองว่า17เล่มเพราะวันพุธเนี่ยมัน4กับ17ถวาย4มันน้อยเกินไปเนาะหนังสือสวดมนต์เล่มไม่กี่ตังเองเราถวายสัก17เล่มใน วันพุธ ช่วง 10:30 น.ถึง 10:50 น.อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆนะคะอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ดีๆอะไรที่ติดขัดไม่ว่าจะเรื่องความรักไม่ว่าจะเรื่องการเงิน วันพุธจะติดขัดเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นอธิษฐานขอพรสิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้การเงินไหลลื่นให้มีเงินไหลมาเทมาหรือว่ามีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ใครที่จะเข้ามาเบียดเบียนก็ให้ขจัดปัดเป่าออกไปให้หมดนะคะข้อที่2นะคะที่จะให้คือให้นั่งสมาธิให้นั่งสมาธิในวันเสาร์ในช่วง 22:30 น.ถึง 22:50 น.นะคะนั่งสมาธิในวันเสาร์ พอเมื่อออกจากสมาธิแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะให้กับดาวเสาร์ให้กับสิ่งที่กำลังติดขัดอุปสรรคต่างๆ โทษทุกภัยทายเสาเพราะฉะนั้นเวลากำลังมีความทุกข์กำลังมีภัยพิบัติใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตก็ขอให้ขจัดปัดเป่าออกไปการนั่งสมาธิเป็นการเสริมบุญบารมีของตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เรามีญาณบารมีเสริม เพิ่มมากยิ่งขึ้นควรทำนะคะหรือจะไม่ทำก็สุดแล้วแต่ในแต่ละคนไม่ได้บังคับนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือ เปลี่ยนกระเป๋าตังค์ให้เป็นสีฟ้านะคะในวันพุธเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วไงว่าวันพุธอธิบดีคุณเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ในวันพุธ แล้วตัวสำหรับคนที่เกิดอันนี้คนเกิดวันพุธด้วยวันพุธปีนี้จริงๆแล้วอธิบดีนะคนเกิดวันพุธก็ถือว่าถ้าใครมีอะไรติดขัดเนี่ยมันก็ยังไม่เขาเรียกว่าตกก็ตกไม่สุดเพราะคุณยังมีราศียังมีปีเกิดน่ะที่ มันไม่ได้ดีบางทีบางคนไม่ได้ดีพร้อมกันหมดทุกอย่างบางคนราศีไม่ดีปีเกิดไม่ดีแต่วันเกิดดีมันก็วันเกิดเป็นหนุนเอาไว้ทำให้คุณตกไม่สุดนะเพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธก็บอกให้เปลี่ยนกระเป๋าตังค์เป็นสีฟ้าในวันพุธ ช่วงเวลา 10:10 น.ถึง 10:30 น.เวลาที่คุณเปลี่ยนกระเป๋าตังค์เนี่ยคุณก็เอาเงินเนี่ยเอาแบงค์ใหญ่ที่สุดเนี่ยใส่ไว้เลยใส่เข้าไปก่อนและอธิษฐานเลยขอให้เงินเต็มกระเป๋านะคะขอให้มีเงินไหลเงินไหลนองทองไหลมาวันพุธสีเขียวเหนียวซับพูดไปเลยนะคะจะได้เหนียวซับเข้ามาในกระเป๋าเราเยอะๆดังนั้นน่ะถ้าเปลี่ยนในวันพุธ ในช่วงเวลาที่บอกไปแล้วนะคะก็อธิษฐาน ใครที่คิดที่จะมา หลอกลวงเงินเราหรือจะมาขอหยิบขอยืมหรือจะเข้ามาทำให้เรารักแล้วเพื่อที่จะมาหวังผลประโยชน์ก็ขอให้ปัดเป่าออกไปให้หมดนะคะทำให้เรามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บหนักแน่นกับการที่จะช่วยเหลือคนด้วยนะคะเพราะ ก็เป็นเคล็ดลับเสริมดวงที่ไม่ต้องลงทุนทำอะไรมากมายเลยนะคะใครที่คิดจะทำก็ดีใครไม่คิดจะทำก็ไม่เป็นไรนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธแล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ